ทีมชลบุรีนะคะ
โบช่วยหน่อยดิ
ทีมชล
นิ้วชี้เลือดไม่เดินแล้วเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่มันรัดนิ้วฉันอะ โอเค โอเคโปร ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับเมืองชลบุรีนะฮะกาจ๋า ไปดอกจำปา ร้องไงนะครับ ขอบคุณแม่ชลบุรีด้วยครับนะฮะวันนี้ก็ขับรถไปแถวชลบุรีมาเหมือนกันนะครับ
ไปทุกที่เลยเนาะ
แต่ว่าจะเจอแม่สักคนไม่มีเลยนะ แม่เขามานี่หมดแล้วอ่ะเออ
ถ่ายเขาดิกดรัวๆไปดิกดไปดิ
แล้วไอ้โบเขาไปเห็น อุตสาหกรรมที่แถวแถวนั้นนางบอกอุ้ยอันนี้ไงที่เขาสร้างยานอวกาศอะใช่ไหม
กดรัวๆไปเลย เดี๋ยวเขาส่งกันเอง
ดูเรื่องอะไรมา
กดไปเลย
ไปเจอ จ๋าขอใหม่ได้สิจ้ะแม่
เออแม่เขาก็อยากเข้ากล้อง เขาทีมทีมชนหรือทีมจันนั่น คนทุกที่ คนทุกที่
โอเคจ้าขอบคุณครับขอบคุณแม่ชลบุรีด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยว
ขอบคุณทีมชลบุรีนะคะ
นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ ทางนะครับพระท่านเจ้าภาพนะครับได้ขึ้นนะครับด้านบนเวทีตรงนี้นะครับมอบกับ รางวัลนะครับให้กับน้องไรอันนะครับในช่วงนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
เรียนเชิญนะครับทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับ
ขึ้นที่หลังก็ได้ขึ้นที่หลังก็ได้ ขึ้นที่หลังเลยเพลงสุดท้ายเลย
นะครับคุณหายใจ
เดี๋ยวขึ้นพร้อมมงกุฎเลย เดี๋ยวเอามงกุฎหนูขึ้นไปด้วย ให้เจ้าภาพขึ้นไปก่อนนั่งนานแล้วลุกไม่ไหว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า
นะครับช่วงนี้นะครับท่านเจ้าของรถนะครับหมายเลขทะเบียนสี่
แม่บอกนั่งนานไปหน่อยลุกไม่ไหว
สี่ห้าหกแปดนะครับขอความกรุณานะครับท่านเจ้าของรถนะครับขยับรถสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับท่านเจ้าของรถนะครับทะเบียนหมายเลขทะเบียนนะครับ
ขอบคุณครับ
สี่ห้าหกแปดนะครับขอความกรุณาท่านเจ้าของรถนะครับขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาต
เอาขึ้นไปเลยค่ะ เอาหมอนมาให้แม่เขาด้วยนะ เดี๋ยวแม่เขาขึ้นไปเซ็น
นะครับเชิญนะครับคณะท่านเจ้าภาพนะครับ นะครับเดี๋ยวขอบคุณย่าศักดิ์นะครับได้ขึ้นนะครับมอบพวงมาลัยให้กับน้องไรอันนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ยะศักดิ์ ชื่อแมนมากเลยยะศักดิ์
อ่า
แม่เรียกแม่โฉนดอะดีแล้ว
อ่า ขอระวังโต๊ะกระไดนะแม่
แม่สากแม่สาก
อ่าใช้คำว่ากระได
กระได
นะครับอ่ะฮึบอ่า
ไปรับแม่ขึ้นบันไดนะคะ มีโหรับกันด้วย
จะโห่ทำไมอ่ะ
โหรับ
ไม่ใช่งานแต่ง
โหรับแม่เขาด้วย
อ่า ฮะ เอาแปรงไหนขอแปรงฟันก่อนตอนเนี้ย
เออ
เดี๋ยวเซ็นหมอนให้ก่อนแม่ ถ้านอนหมอนแล้วนี่จะนอนหลับฝันดีฝันเห็นเลข แต่แล้วนอนเองไม่เคยฝันเลย
<laughs> มันไม่ขังไงลูก
อะไรนะ อ้าวทุเรียนก็รวยแล้วโอเค นี่เก็บเปลือกทุเรียนให้หนูป่ะเนี่ยอยากกินเปลือกทุเรียนทอด
เม็ดดีกว่าไหมเม็ดทุเรียนเผา
มันกินได้จริงไหมเนี่ยแม่อย่านี่นะ
เม็ดทุเรียนเผาอร่อยนะแต่ว่าเปลือกทุเรียนทอดไม่เคยเห็นนะ <laughs> ไม่เคยกินนะ
อ่า ขอบคุณครับ ครับ อุ้ยทำเล็บด้วยน่ารักดูสีเล็บด้วย โอ้ทำเล็บแล้วน่ารักเชียว นี่เขาเรียกฟุ้งฟริ้ง
ฟุ้งฟิง
ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว
เซ็นตรงแก้มเล
แต่งหน้าตั้งแต่เช้าอะไรเขาบอก
ย
ไม่ได้ตื่นเต้นนะ แต่แต่งตั้งแต่เช้า
เออแม่ลืมตานะเออ
นี่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยมาเจอแม่เนี่ย กะว่าจะมานอนบนรถต่ออ่ะไม่หลับเลยหลงเครียด นี่แหละหลงทางกลับบ้านได้อ่ะ อ่าแต่หลงรักกลับใจกลับไม่ได้แน่นอน อ้าวตรงนั้นสว่างตรงนี้ไม่สว่างเนาะ
เออตรงนี้มันสว่างอะ
อ่านะ ไม่ใช่เสรีแล้วมันรุ่งสว่าง อ๋อมันมืดนะ ใช่ป่ะแม่
ไฟนะคะเขามีไฟมันเลยบางบางจุดมันมืดนะ
เปิดกล้องถูกไหมเนี่ย
บางจุดมันก็สว่างบางจุดมันก็มืดนะคะ และบางจุดมันก็ไม่มีสัญญาณบางจุดมันก็หายไปนะคะ
เอาเพื่อนกันเหรอ ใครเป็นหลาน ใครเป็นหลาน ขอเขาเป็นหลานเขาเป็นหลานแม่ แล้วทำไมเขาเรียกแม่ศักดิ์เฉยๆอ่ะ อ๋อปาศักดิ์ปาศักดิ์นี่อ๋อโอเค เป็นหลานเขา ไม่น่าละมองกันแล้วหน้าอุ้ยหน้าสวยเหมือนกันเลยอ่ะ นั่นก็รอนะ รอนะไม่ใช่หล่อหล่อ ขอบคุณครับแม่อ่านี่เพิ่งรู้ว่าแม่บ้านแม่ไกลมากแล้วเวลาแม่ไปหาหนูอะโอ้โหสุดยอดเลยอะไปหาหนูที่กรุงเทพอะ ขับไปนี่สุดยอดเลยล่ะ
กรุงเทพ
อ่าเหรอ จอดก่อนจอดก่อน เอาไกลกว่านี้อีก อ่า แต่ดีนะยังไม่ได้มีงานจ้างที่ตราด รอคนจ้างอยู่
เดี๋ยวผอจ้างเดี๋ยว
อ่า ได้ เผื่อเขาจะเอาเงินบำนาญมาจ้างเรา ไปตลาด ไม่รอไปตลาดเหมือนกันเนี่ย แต่ไม่ไปได้แค่ตลาด
คงได้ไปแค่ตลาด
ขอบคุณครับเนี่ย อาไทยเดี่ยวไปไทยเดี่ยว
เปลี่ยนลอลิงกับรอเรือเป็นตลาดเลยอะ
ไม่ต้องกังวลเราเขาไม่ทิ้งกันหรอก มองระแวงจังเลย ระแวงซ้ายระแวงขวา เขาเหยียบหน่อยไหมเหยียบ
จับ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 
เหยียบหน่อยนะ แม่ไม่เหยียบแล้วแม่ตั้งหลักปักฐานแล้ว แม่มองกล้อง
แม่แก้วจัดวันเกิดเลย
มองตรงไปเลยแล้วก็ยิ้ม
แม่แก้วจัดเลยหนูอยากโดนฟังแม่แก้วโดนเซล
ยิ้มเลย ยิ้มเหมือนกัน ฮะ ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว
ยิ้มเลยครับยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว โอเคแม่ยิ้มแล้ว นี่ ยังไงดีเรา
แม่เขา
เราลงไปลงเลยลงไปลง
เขา เขาเดินไหวไหม
ผมพาไปส่งผมพาไปส่ง
เอ็นดู
อ่า
แม่ทำอะไรต่อแม่ พิธีกรไม่มีแม่ เลยไม่รู้ให้ทำไงต่อ ข้าวสารเหรอ เออเออแม่ตุ๊กเข้ามาฝากข้าวสารไหม
อ่านั่นแหละค่อยๆลงหน่อย อ่า
ข้าวอะไรนะ ข้าวชื่อว่าอะไรนะลืมไปละ
อ่าโอเค
ต้องผสมกับข้าวเราปะ ใช่
แล้วใส่ผ้าไทยด้วย
มันจะเก็บแก็บเก็บ
ไม่ยืดหยุ่นเลย ตึงไปหมด ก้าวทีตึงทีก้าวทีตึงที แล้วก็เป็นฮะ หูไม่ได้หูยังไม่ตึง คุยยังไม่ได้ค่อยว่ากันรับหลัง อ่า